หวังว่าจะดีขึ้นนะอาร์เซนอลไปเริ่มเกมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
โว้ย
ชนคาน โอ้โหเกือบโดนครับอาร์เซนอล
ยังไม่ถึงสองนาทีเลยพ่อ
ไม่ถึงสองนาทีครับ บอลมาที่ดุมฟรีได้ซัดด้วยขวาลูกนี้ โอ้บอลคานสนั่นเลยอะ ดูกดใช้ก้อยครับโอ้โหเกือบโดนครับอาร์เซนอล โอ้โหดูครับไม่ไม่ไม่โดนมือดาดาย่าด้วยอ่ะ เกือบจะสตาร์ทแบบว่า
เกือบโดน
เออ ชาฮาโนลูได้ซัดโอ้โห
คุณพระ
โอ้โหเปิด
กดกูตั้งแต่ต้นเกมเลย
โอ้โหเปิดมาดีมากครับอินเตอร์มิลาน โอ้ได้ซัดนอกกรอบครับ ชาฮาโนลูครับ เอาในดวลเว้ย ดวลกับพิเซก
ล็อกและ
อุ้ย โอ้โหได้ตัดเข้าในแล้วซัดเสาแรก
เหมือนแม่งรู้อ่ะ
เออ โอ้โหแต่ว่าก็ยิงไม่ยิงบดบดไปหน่อยอะ <coughs> ถ่ายบอลมาซ้าย ซ้ายสุดไหม
เชี่ยเอ้ย
อุ้ย โอ้โห เกือบเหมือนกันนะเกือบหม่งโฉบได้ก่อนด้วยอ่ะ
นะ
มีหลอก จุดโทษ อ่าจุดโทษ แต่มันมันมันเหมือนไปโดนแขนจริงๆอ่ะ โอ้ โอ้โหมิเกลเมริโน
มึงไม่เก็บมือวะเพื่อน
โอ้โหโดนจุดโทษอีกแล้วอาร์เซนอล โอ้ เอาละครับชาโนลูครับอยู่ที่บอล ชาโนลูครับได้ดวลกับเดวิดรอยายังไง ยิงเข้าไปแล้ว โอ้โหท้ายครึ่งแรกมีสกอร์ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยจบครึ่งแรกไป เซ็งเลยมาโดนจุดโทษช่วงท้าย จากจังหวะแฮนด์บอล เอา ชมครึ่งหลังกันต่อครับ โอ้โห
อีเหี้ย
โอ้โหมาร์ติเนลลี่แม่ง ทำอะไรวะ มาร์ติเนลลี่นี่ฟอร์มไม่ดีเลย จังหวะควรจ่ายแม่งยิงจังหวะควรยิงแม่งจ่าย
กูจะบ้า
อุ้ย โอ้โห
เฮียซาลิบา
เกือบได้ว่ะมันหม่งวืดเหรอ
โอ้ยโดนไหลเฮีย
อุ้ยหม่งวืดอ่ะ โอ้โห เฮ้ยอาริตาเต้น
ไม่ใช่ ไอ้ไปเล่นบ้าเลยดีกว่าไอ้ตาบอก อ่ะแน่ เอ้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยกูจะบ้า
โอ้โหไม่เข้า ยังไม่เข้า
มันไม่เข้านี่ยังไง
โอ้ใครสกัดมาจากเส้นอ่ะดุมโอ้โหดุมฟรีส โอ้โห ยังไม่เข้าอีก
โยก
อุ้ยอุ้ยไม่เข้า
มันเบาไปอ่ะ
โอ้โหปัดได้ครับยานซัมเมอร์ โอ้โห โอ้เกือบเกือบเลยนะนึกว่าเข้านะนึกว่ามันไม่ถึงอะนะ โอ้โห ใครฮาแวร์ด
มันเบาไปนิดนึงอ่ะมันขาดไปนิดนึงอ่ะ
โอ้โหได้ลูกเตะมุมต่อเนื่องเลยวันนี้ได้ลูกเตะมุมเยอะมาก ทำอะไรไม่ได้เลย เจซุสมันไม่ไปอยู่ในกรอบเขตโทษวะ
เออ
โอ้โหมันล็อกอีกแล้วเชซุสมันล็อกอีกแล้วเฮียมันล็อกอะไรนักหนาวะ ล้ำหน้าอีก โอ้โหแม่งเชซุสนี่แม่ง โอ้โหแล้วเชซุสมันล็อกทำไมวะมันไม่ยิงยิงเข้าไปวะ
โอ้ย my god
โอ้ย
เฮียแม่งยังไม่เข้าอีกเหรอวะ
โอ้ไม่เข้า โอ้โห
โอ้
ติดบล็อก
ย
โอ้ย
โอ้ จะรอดเข้าไปให้กูหน่อยก็ไม่ได้
โอ้โห การเข้าทำเราไม่ได้เลยอ่ะจังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายอ่ะ
ติด โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
อุ้ย โอ้จังหวะพลิกแม่งดีว่ะ
เออ
จะน่าจบแล้ว โอ้แต่จังหวะพลิกดีเนอะ
ใช่
เออจังหวะสเต็ปดีสเต็ปดีอยู่ โอ้โห
อืมจบเกมไปแล้ว
จบเกมก็อาร์เซนอลแพ้กับอินเตอร์มิลานไปครับ โอ้โหครึ่งหลังอาร์เซนอล้ดีกว่าแต่ว่า
โอ
เจาะประตูไม่เข้าครับ เฮ้ยอาร์เซนอล
แพ้ติดติด
แพ้เกมแรกครับ
กันเลย สู้ต่อไปครับ